สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางมัดรวม5ลาวมาแบ่งปันเช่นเคยเนาะ ก่อนไปรับชมของวันที่ 13 นะคะ เราก็จะมาดูผลของวันที่ 12 กันก่อนเด้อพี่น้องจ๋า วันที่ 12 นะคะ มาดูลาวสตาร์ ลาวสตาร์ออก 306 นะคะ ล่าง 97 06 แอดก็ไม่มีเนาะ 06 ไม่มีนะคะ 97 ลาวสตาร์หลุดไปนะคะ ลาว VIP 317 ล่าง 03 นะคะ ตารางเรา 3 มา 03 แอดมี 30 นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าที่ตัวกลับเนาะ เด่น 3 มาวิ่งรูดที่ 3 มานะคะ 03 เข้าตัวกลับเนาะ ส่วนตัวบนนะคะ ตัวบนแอดหลุดไปนะคะ เพราะว่าแอดมีแค่ 18 กับ 21 เนาะ แล้วก็มาดูลาวสามัคคีนะคะ 667 6 มานะคะ พี่น้องจ๋า 6 มาเนาะ แล้วก็ล่าง 26 26 นี้เข้าตารางนะคะ พี่น้องจ๋า 26 มาตารางเนาะ แต่ว่าตัวเจาะแอดหลุดไปนะคะ ส่วนลาวสามัคคีวี 703 03 มาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า 0330 ล่าง 57 57 เข้าตรงๆตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะ เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดมาหมดนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ตาราง 5 แอดก็มาเนาะ ส่วนลาวสตาร์วีนะคะ 489 489 ตารางแอดมานะคะ 8 89 ไม่มีเนาะ แอดนี้แอดไม่ได้กลับหัวไว้ให้นะคะ มี 86 นะคะ ส่วนล่างนะคะ ล่าง 57 2 เด้งนะคะ อย่างละ 2 เด้งเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เข้าไปเนาะ ไม่มาเฉพาะลาวสตาร์ ลาวสามัคคีนะคะ งานแตก 5 ลาวเลยนะคะ ลาว VIP เข้าล่าง ลาวสามัคคี V เข้าบนเข้าล่างนะคะ ลาวสตาร์ V เข้าล่างนะคะ วันนี้เบิ้ลไม่มาเนาะพี่น้องจ๋าก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามมัดรวม5ลาวด้วยเนาะ เข้าตัวที่แอดเน้นให้ด้วยนะคะ ตรงๆเลยนะคะ ทั้งสองลาวเลยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะสำหรับแนวทางมัดรวม5ลาวเนาะ ตามต่อกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ แอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะ คำนวณออกมาตามสูตรนะคะ แล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆเนาะ มาดูกันนะคะว่าแนวทางในวันนี้ มีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตารางนะคะ ตารางแอดก็จะมี 4 0 8 นะคะ 2 6 9 นะคะพี่น้องจ๋า แอดจะวิ่งรูดนะคะ เด่นที่ 2 กับ 6 วิ่งรูดที่ 2 นะคะสำหรับของวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดจับคู่เนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับ 2 นะคะ ก็จะมี 20 21 24 แล้วก็ 28 นะคะ ถ้าชื่นชอบ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะ ก็สามารถดูในตารางกำลังวันได้นะคะ พี่น้องจ๋าจับคู่ในนั้นได้เนาะ แอดก็ไม่ได้จับออกมาทุกตัวนะคะ 60 61 63 68 นะคะ แอดเขียนแบบใหม่แบบนั้นแบบดูไม่เป็นระเบียบเด้อพี่น้องจ๋าเลยเขียนแบบนี้นะคะ มาดูชุดกันนะคะสำหรับชุดกันแอดก็จะมี 90 นะคะ 90 กลับหัวเป็น 60 ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าตารางเราก็มีเนาะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ 85 นะคะ 67 แล้วก็ 98 นะคะ ส่วนกันเบิ้ลเนาะ กันเบิ้ลแอดก็จะให้ที่ 22 66 แล้วก็ 11 นะคะ กันเบิ้ลไป 3 คู่นะคะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดชอบนะคะว่า จะตรงใจพี่ๆ FC หรือเปล่านะคะ มาดูนะคะสำหรับตัวที่แอดชอบเนาะตัวที่แอดชอบนะคะก็คือ 21 24 นะคะ ส่วน 6 จะเป็น 61 กับ 68 เด้อพี่น้องจ๋า ส่วนชุดกันเนาะแอดชอบ 67 แล้วก็ 85 นะคะส่วนการเบิ้ลแอดก็ชอบเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋าแต่เน้นไปที่ 22 นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็ จดไว้แคปไว้เพื่อนำไปเป็นแนวทางนะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้สามารถจับในตารางกำลังวันเนาะ3ตัวก็เช่นกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ